สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับการพิธีกรสาวผิวแทนในตากลมอารมณ์ดีนะคะ และรายการสุดเดินสุดแนวสุดอินเทรนด์กับรายการสิงห์สแควร์อัปเดตรายการที่จะพาทุกคนไปกินเที่ยวช็อปและออกกำลังกาย วันนี้นะคะ สถานที่ที่กันจะพาไปเที่ยวไปกิน อยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ มีภูเขา มีน้ำตก มีลำธาร มีทุ่งหญ้าเขียวขจี ต้องถูกใจสำหรับคนที่รักธรรมชาติอย่างแน่นอน พร้อมจิบกาแฟร้อนๆสูดอากาศบริสุทธิ์ จะเป็นที่ไหนแล้วแล้วก็พลาดไม่ได้กับช่วงหน้าค่ะ ส่วนแฟชั่นในวันนี้นะคะ ขอเอาใจหนุ่มสาวที่ชอบแต่งตัวสไตล์วินเทจนะคะ ทั้งแฟชั่นการแต่งตัวและการแต่งหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะ พลาดไม่ได้กับช่วงหน้า ส่วนกีฬาวันนี้นะคะ อยากบอกว่าต้องถูกใจคนที่ชอบกีฬาทางน้ำอย่างแน่นอน วันนี้จะมันจะสนุกแค่ไหนแล้วแล้วก็พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ แล้วกลับมาติดตามชมกับรายการสิงห์สแควร์อัปเดต